สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราสองคนชอบเที่ยว จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเกาะพีพีกันนะคะ วันนี้เราจะไปพักกันที่เกาะพีพีนะคะ สวยมากค่ะ ดูน้ำทะเลก่อนนะคะ เป็นไงคะ สวยมากสวยมาก ตอนนี้เราอยู่บนเรือเฟอร์รี่นะคะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ จากท่าเรืออ่าวจิราด ไปเกาะพีพีนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ โอเค เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ในแบบ <laughs> ดูสวยมากค่ะ วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ คาดว่าทริปนี้เราจะไม่เจอฝนนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพสวยๆนะคะ ของเกาะพีพีที่เราไปพัก มาให้ชมกันนะคะ เพื่อนๆเราสองคนชอบเที่ยว
ทะเลกว้างใหญ่ครับ มองทะเลกว้างใหญ่
วิวสวย very good.
โลกยังมีอะไรที่เราจะต้องชื่นชมอีกมากมายนะครับ กับธรรมชาติ
On the sea, on the sea, beautiful on the sea. สวยมากค่ะ สวยมากนะคะ ทริปนี้ คิดว่าไม่น่าจะเจอฝนค่ะ
ท่ามกลางแสงแดดอันสดใส
จะเป็นทริปส่งท้ายปีที่ very good มาก I am happy ค่ะ I am happy
ไม่มีแดดนี่นั่งสบาย
โอเค ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะ เรา สองคนชอบเที่ยวนะคะ จะพามา ชมที่พักของเรานะคะ วันนี้เราจะนอนกันที่ พีพีเดอะบีชรีสอร์ทนะคะ เกาะพีพีค่ะ สวยมากนะคะ วิวอลังมากค่ะ นะคะ แต่ตอนนี้ ฟ้าครึ้มนิดนึงนะคะ ฟ้าครึ้มนิดนึง แต่ว่าเมื่อเช้านี้อากาศดีอยู่ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นวิว นะคะ sea view ค่ะ sea view sea view นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักของเรานะคะ มองเห็นวิวได้ 360 องศาเลยค่ะ มาชมห้องพักกันนะคะของ พีพีเดอะบริดนะคะ อันนี้เป็นห้องที่เราพักนะคะ สวยมากค่ะ วิวสวยมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนะคะภายในห้องกว้างขวางมากค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนุ่มๆเตียงนอนนุ่มๆนะคะ อันนี้จะเป็นข้างใน นะคะ ก็จะมี ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นยาวไปเลยนะคะ ยาวไปเลย มี อ่างล้างมือนะคะ มีอ่างล้างมือ แล้วก็มี ห้องน้ำแล้วก็มีห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำก็จะเป็นห้องกว้างๆโล่งๆเลยนะคะ ห้องกว้างขวางนะคะก็สามารถอาบได้เต็มที่เลยค่ะแล้วก็ วิวนะคะวิวก็จะเป็นห้องซีวิวค่ะมองเห็นทะเล หมดเลยนะคะ อันนี้ นะคะ มีอันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะอันนี้ก็จะเป็นมินิบาร์นะคะเป็น มินิบาร์ก็จะเหมือนทั่วไปนะคะ มี ทีวีมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นให้นั่งเล่นดูทีวีได้นะคะ อันนี้ห้อง กว้างเตียงนุ่มมากๆนะคะแล้วส่วนหน้าห้องนะคะก็จะมีทะเล เห็นวิวเต็มที่เลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะพาไปดูวิวหน้าห้องพักของเรานะคะวันนี้เดี๋ยวเราดูชมเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูหน้าห้อง พักของเราวิวสวยๆค่ะวิวแบบนี้เลยนะคะ